เรื่องการผจญภัยที่น่าตื่นตาตื่นใจของหมูและเป็ด การครั้งหนึ่งในฟาร์มมหัศจรรย์มีหมูขี้เล่นชื่อปิ๊ปปิ้นและเป็ดจอมปลอมชื่อดินลี่พวกมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด วันนี้มาร่วมผจญภัยอันน่าทึ่งร่วมกับปิ๊ปปินและดินลี่ เมื่อพวกเขาค้นพบความสำคัญของมิตรภาพและความร่วมมือ ปิ๊ปปินและดินลี่พบกันวันหนึ่งที่สดใสริมสนาม พวกเขากลายเป็นเพื่อนกันที่แยกจากกันอย่างรวดเร็วแบ่งปันเสียงหัวเราะและความสุข วันหนึ่งฟาร์มต้องเผชิญกับความท้าทายและเพื่อนๆของเราก็ต้องคิดไอเดียดีๆขึ้นมาเพื่อแก้ไขมันด้วยกัน ปิ๊ปปิน จะเป็นอย่างไรถ้าเราสร้างสะพานเพื่อช่วยเพื่อนของเราข้ามลำธาร ดินลี่ นั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมมากปิ๊ปปิน ปิ๊ปปินและดินลี่รวบรวมวัสดุและทำงานเป็นทีมเพื่อสร้างสะพานที่แข็งแกร่งพวกเขาเรียนรู้ว่าการทำงานเป็นทีมทำให้ความฝันเป็นจริง สะพานนี้ประสบความสำเร็จและสัตว์ในฟาร์มต่างก็รู้สึกขอบคุณปิ๊ปปิ้นและดินลี่แสดงให้ทุกคนเห็นว่าแม้แต่เพื่อนที่ตัวเล็กที่สุดก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นการผจญภัยอันน่าทึ่งของปิ๊ปปินและดินลี่จึงสอนเราว่าด้วยมิตรภาพการทำงานเป็นทีมและความคิดสร้างสรรค์เพียงเล็กน้อย เราสามารถเอาชนะความท้าทายใดๆได้จุดจบ เราหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับเรื่องราวมหัศจรรย์นี้จำไว้ว่าเพื่อนที่ทำงานร่วมกันสามารถบรรลุสิ่งที่น่าทึ่งได้ไว้คราวหน้าอยากรู้อยากเห็นและใจดี